เทพพิชิตศึกตอนกระบี่ไร้เทียมทาน ปึงซองงี้พันกล่าวว่าน้องเราข้าพเจ้ามีวาจาคิดก็ได้กล่าวอันเซียเพียกล่าวว่าปึงเฮียบอกมาอย่างเต็มที่สุรางอสูรเชื้อเชิญชักชวนยอดคนที่เร้นกายออกมาหลายคนแสดงว่าแผนฮุบเก้าสำนักมาตรฐานยึดครองบุริมตรงง้วนของห้าจอมมารดำเนินถึงขั้นสำคัญแล้วมิผิดปึงซองงี้กวาดหมองอีกชิวเนยและพวกแวบหนึ่งกล่าวเบาๆข้าพเจ้าเห็นว่าพวกมันมาตามคำเชิญของห้าจอมมารพวกเราหากสามารถเกลี้ยกล่อมกลับกลายพวกมันอาจเป็นประโยชน์ต่อยุทธจักรอันเสียเพียงเข้าใจจิตเจตนาปึงซองยี่ดบัดดลกล่าวว่าข้าพเจ้าจะเกลี้ยกล่อมพวกมันดูเหลียวหน้ามายังปิกชิวเนยกล่าวว่าปิกเจเจท่านคิดเห็นอย่างไรหรือปิกชิวเนยกล่าวว่าเบาย่อมปฏิบัติตามคำสั่งเสียวเจี๊ยแต่พวกมันยินยอมรับปากหรือไม่ เบาไม่กล้าระบุมั่นอันเสื้อเพียหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่าพวกมันไม่รับปากหรือ ปิกชิวเนยเหลียวหน้ามายังปังลุยปังลุยกลับแซงเป็นมองไม่เห็นได้ยินหลวงจีนไว้ผมใต้เส้งร้องดังๆว่า มิผิดพวกเรายากรับปากได้อันเสื้อเพียตาสาดประกายวูบดุจสายฟ้าใบหน้าแดงเรื่อๆเล็กน้อยแสดงว่าคิดอาละวาดปึงซองนี้เห็นเช่นนั้นรีบกล่าวว่าน้องเราเรื่องนี้ให้ข้าเจ้าจัดการเองหยุดเล็กน้อยจึงกล่าวของหลวงจีนไว้ผมใต้เส้งว่า ใต้ซื้อหาท่านไม่รับปากเพราะเห็นว่าสุรางอสูรจะประสบความสำเร็จหรือหลวงจีนไว้ผมใต้เส้งกล่าวว่าอาตมาเห็นว่าสุรางอสูรจะประสบความสำเร็จ9ส่วน ใต้ซื้อเข้าใจว่า9สำนักมาตรฐานไม่อาจรับมือ5จอมมารแน่นอนหรือ มิผิดปึงซองอี้กล่าวว่าใต้ซื้อนับข้าพเจ้าเข้าไปหรือไม่หลวงจีนไว้ผมใต้เส้งของกันผู้กล่าวว่าท่านหรือมิผิดท่านเป็นศิษย์ค่ายสำนักใดข้าพเจ้าไม่สังกัดค่ายสำนักใด หลวงจีนไว้ผมใต้เส้งเปล่งเสียงหัวเราะกล่าวว่า ท่านเมื่อไม่ใช่ศิษย์ของเก้าสำนักมาตรฐานอาตมาย่อมไม่นับท่านเข้าไป ปึงซองยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ใต้ซื้อทราบหรือไม่ว่าเจ้าสำนักเสียงริมยิบปุนใต้ซื้อเชื้อเชิญข้าพเจ้าไปนั่งบงการที่เสียวริมยี่ หลวงจีนไว้ผมใต้เส้งงงานอีกครากล่าวว่า นั่งบงการที่เสียวริมยี่ใหญ่กันหรือรอคอยการมาของสุรางอสูรเฮ้อฟังจากปากคำของท่านคล้ายมีฝีมือสูงเยี่ยมกว่าสุรางอสูรอีกหรือปึงซองยี่ยิ้มพลางกล่าวว่าใต้ซื้อไม่เชื่อหรืออาตมาไม่เชื่อจริงปึงซองยี่ถามว่า ใต้ซื้อพลังฝีมือท่านเปรียบกับสุรางอสูรเป็นอย่างไรหรือ อาตมาสำนึกตัวว่าเป็นรองสุรางอสูรมากนักปึงซองยี่ถามอีกว่า ในพวกท่านทั้งห้าผู้ใดมีพลังฝีมือสูงเยี่ยมกว่าสุรางอสูรหรือ ใต้กลางรับฟังจนงงงานวูบคำนึงในใจ เด็กผู้นี้ไฉนถามเช่นนี้พลังฝีมือของห้าปีศาจตังให้ย่อมเป็นรองสุรางอสูรมากนัก เห็นหลวงจีนไว้ผมใต้เส้งเหลียวหน้ามาอย่างนางปีศาจขาวกล่าวว่า พลังฝีมือของซอหูหยินเป็นรองสุรางอสูรไม่มากนัก ปึงซองอี้ทวนคำว่าเป็นรองไม่มากนักหรือ ท่านคิดทดสอบหรือปึงซองอี้โพธิสัตว์กล่าวว่าข้าพเจ้ามีจิตเจตนาเช่นนั้นจริง พลางลุกขึ้นช้าๆเดินถึงเบื้องหน้าหลวงจีนไว้ผมใต้เส้งเอ่ยสืบต่อ ใต้ซื้อพวกท่านหลีกไป หลวงจีนไว้ผมใต้เส้งรู้สึกมีพลังเร่นรับขุมหนึ่ง แผ่คุกคามมาพร้อมกับร่างปึงซองอี้ต้องสะท้านใจเล็กน้อยฉุดลากปังลุยสันหลบมาด้านข้าง อันเซียวเพียวกวักมือตอบปิกชิวเนยกล่าวว่า ปิกเจเจท่านนั่งลงปิกชิวเนยลนลานกล่าวขอบคุณสุดนั่งลงที่ข้างกายอันเซียวเพียปึงซองอี้เลิกคิ้วเรียวงามกล่าวกับนางปีศาจขาวแปะเองว่า แปะเองท่านกล้าปรามือกับข้าพเจ้าหรือไม่ นางปีศาจขาวแปะเองเห็นสามีถูกทำร้ายไม่อาจล้างแค้นได้สร้างความขุ่นแค้นแน่นอก พอฟังจึงเงยหน้ากวาดตามองปึงซองยี่แวบหนึ่งผุนลุกขึ้นกล่าวเสียงเย็นชาท่านคิดปรามือกับเราหรือมีผิดท่านกล้าหรือไม่นางปีศาจขาวยกมือประกายเย็นเยียบพุ่งว่าชักดาบคู่จากกลางหลังโดยพร้อมเพรียงตวาดเสียงเย็นชาท่านชักกระบี่เถอะปึงซองยี่เลื่อนมือแตะด้ามกระบี่ที่วางเอวยิ้มพลางกล่าวว่าข้าพเจ้าหากชักกระบี่เกรงว่าท่านไม่อาจรับมือข้าพเจ้าครบ10กระบวนท่า นางปีศาจขาวหน้าแปรเปลี่ยนไปกระชากเสียงว่า ท่านโอหังยิ่งแม้แต่สุรางอสูรยังปราบมือกับเรา100กระบวนท่าค่อยเอาชัยเราท่าหนึ่งท่านกลับบอกว่าจะเอาชัยเราใน10กระบวนท่าหรือ ปึงซองยี่กล่าวเยือกเย็นท่านเมื่อไม่เชื่อพวกเราพนันสักครั้งเป็นไรพนันอะไร ข้าพเจ้าหากสามารถเอาชัยท่านใน10กระบวนท่าแสดงว่าพลังฝีมือสุรางอสูรเป็นรองข้าเจ้ามากนักพวกท่านไม่ต้องช่วยเหลือนางแล้ว นางปีศาจขาวคบคิดแล้วกล่าวเรื่องนี้กำจัดเพียงเราสองสามีภรรยาสำหรับหลวงจีนไว้ผมใต้เส้งและพวกทั้งสามเราไม่กล้ารับปากท่านปึงซองยี่โพธิสากล่าวว่าประเสริฐมากข้าเจ้าพนันเฉพาะพวกท่านทั้งสอง นางปีศาจขาวแค่นหัวเราะกล่าวว่า นับแต่เราเข้าสู่ยุทธจักรเพิ่งพบพานบุคคลยโสโอหังเยี่ยงท่านเป็นครั้งแรก ปึงซองยี่ยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าท่านหากไม่เชื่อวาจาข้าพเจ้าทดสอบดูจะทราบเอง นางปีศาจขาวกระชับดาบคู่กล่าวว่า อย่างนั้นชักกระบี่เถอะปึงซองยี่ไม่กล่าวไกลชักกระบี่จากวางเอว ปิกชิวเนยไม่ทราบว่าปึงซองยี่มีพลังฝีมือสูงล้ำถึงระดับใด เห็นปึงซองยี่กล่าวขึงโขปานนี้ต้องรอบตื่นตระหนก เหลียวหน้ามากล่าวกับอันเซียเพียวว่าเสียวเจี๊ยปึงคงจื้อท่านนี้มีพลังฝีมือสูงเยี่ยมนักหรือนางปีศาจขาวหาใช่ชนชั้นธรรมดาไม่ อันเซียเพียกล่าวเชื่อมั่นปิกเจเจต่อให้นางปีศาจขาวมีฝีมือกล้าแข็งแต่ไม่ใช่คู่มือ10กระบวนท่าของปึงเฮีย ได้ยินปึงซองยี่กล่าวว่าพวกเราจะหาคนนับจำนวนกระบวนท่าหรือไม่ นางปีศาจขาวกวาดตามมายังปังลุยกล่าวว่า รบกวนปังเฮียนับจำนวนกระบวนท่าเป็นอย่างไรหรือ ปังลุยโผศีรษะกล่าวว่ายินดีรับใช้นางปีศาจขาวไขว้สลับดาบคู่อยู่เหนืออกตวาดเสียงเจ้ยแจ้วผู้แซ่ปึงลงมือเถอะ ปึงซ้องงื้อคำนึงในใจ นางอายุสูงวัยกว่าไม่คิดชิงลงมือแม้แต่สุรางกระสุนยังต้องต่อสู้กับนางร้อยกระบวนท่าค่อยโค่นนางพ่ายแพ้แสดงว่า พลังฝีมือของสตรีนางนี้หาเป็นรองเลี้ยวมีเนี้ยไม่ พอได้คิดกล่าวว่าขอล่วงเกิน ยกกระบี่ศึกแทงออกดังควับ บางลุยที่ด้านข้างตวาดว่าท่าที่หนึ่งสภาวะกระบี่ของปึงสองนี้ไม่รวดเร็วเท่าใด แต่นางปีศาจขาวหน้าแปรเปลี่ยนไปตวาดว่าเพลงกระบี่อันยอดเยี่ยม ยกดาบคู่ขึ้นปิดป้องปะทะกระบี่ยาว ที่แท้เพลงกระบี่ของปึงสองยี่ท่านี้แฝงท่าพลิกแผงหลายท่วงท่า นางปีศาจขาวหากหลบหลีกล่าถอยต้องตกเป็นเป้ารุกไร่ของปึงซองยี่เกรงว่าจะแสดงความทุลักทุเลตั้งแต่ท่าแรก นางปีศาจขาวมองปราดเดี่ยวก็สังเกตความร้ายกาจของเพลงกระบี่ท่านี้แสดงว่ามีสายตาไม่ต่ำสาม ปึงซองยี่เห็นนางคิดใช้ดาบคู่หนีบกระบี่ของตนต้องล่อหัวเราะคำหนึ่งในใจนางเพียงสังเกตท่วงท่าพลิกแพลงสามท่วงท่าแรกของเราออกหาทราบไม่ว่าเพลงกระบี่ท่านี้มีท่าพลิกแพลง5ประการ ขณะกรุ่นคิดลดข้อมือวูบ กระบี่ทะลวงปราดออกหลุดพ้นจากดาบคู่ของนางปีศาจขาวจู่โจมใส่ชายโครงของนาง นางปีศาจขาวใจหายวาบ กวัดแกว่งดาบในมือขวาคุ้มครองตนดาบในมือซ้ายตบใส่ตัวกระบี่อย่างสุดกำลังกระบวนท่านี้พลิกแพลงอย่างเหมาะเจาะสอดคล้องสะกดสภาวะกระบี่ปึงซองยี่ไม่อาจรุกจู่โจมเข้าไป ปึงซองยี่ชมเชยว่าเพลงดาบที่ยอดเยี่ยมพันร่างกระบี่กลับตวาดสำทับว่าท่าที่สองเห็นรุ้งกระบี่กระจายจ้ากระบี่ยาวฟันฉิงฉิงออกไป กระบวนท่านี้พอใช้ออกดาบปีศาจดูดเลือดปังลุยต้องร้อง โพลกแปรกระบี่มังกรทะยานหลวงจีนไว้ผมใต้เส้งร้องโพงว่ามันเป็นสิทธิ์ของเทพเจ้ากระบี่หรือ นางปีศาจขาวคล้ายสังเกตความร้ายกาจของเพลงกระบี่ท่านี้ออกไม่กล้ายกดาบปิดป้องลอยตัวถอยปราบไปหนึ่งเชี้ยปึงซ้องงี้มีเจตนาขู่ขวัญฝ่ายตรงข้ามดังนั้นไม่ปล่อยปละละเว้นตวาดว่า หนีไปที่ใดหรือ แผ่พุ่งพลังจากปลายกระบี่แหวกฟ้าอากาศดังหวีดหวิวพลังเย็นเยียบคุกคามถึงหว่างคิ้วนาง กระบี่ท่านี้หากจู่โจมถูกเป้าหมายนางปีศาจขาวต้องรับบาดเจ็บภายใต้คมกระบี่แน่นอน จอมเฒ่าพันหมื่นที่นั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่งร้องดังๆว่าน้องเรายั้งมือไว้ไมตรี ปึงซองยี่พอฝังชะลอสภาวะกระบี่ลงวูบมาแม้เป็นเช่นนั้นนางปีศาจขาวยังรับบาดเจ็บภายใต้คมกระบี่ แววเสียงดังซ่าผ้าขาวชิ้นหนึ่งถูกฟันขาดพิ้วลงสู่พื้นโลหิตไหลหยดไหลซึมจากไหล่ซ้ายนาง นางปีศาจขาวพันเวียงดาบคู่ทิ้งยกมือขวาปกปิดหัวไหล่ถอยปราดไปห้าเชี้ยปึงซองยี่สอดกระบี่ขึ้นฝักกล่าวเสียงกังวานได้รับการออมมือแล้ว จอมเท้าพันมือพันสาวเท้าบ่ากวาตาผ่านหน้าจอมพัดเหล็กตี้ปิวและนางปีศาจขาวแป้เองสองสามีภรรยากล่าวเสียงทุ้มหนัก พวกท่านไปได้แล้วนางปีศาจขาวถลึงตาใสจอมเท้าพันมือไม่ว่ากล่าวกระไร ใช้มือซ้ายเก็บดาบคู่หันกายลงจากเหลาพร้อมกับจอมพัดเหล็กตี้ปิว จอมเท่าพันมือหัวเราะฮาฮากล่าวว่าเล่าหูเกี้ยกล่อมสามพิฆาตฟ้าทักษิณเปลี่ยนความตั้งใจน้องเรากับขับไล่2 ใน 5ปีศาจตังให้ไป ดูท่าสุรางอสูรโชคร้ายไม่น้อยปึงซองยี่ประสานมือกล่าวว่าผู้โสกล่าวประเสริฐขอเชิญมานั่งลงไม่ต้องร้อนรนน้องเราเป็นศิษย์เทพเจ้ากระบี่ตั้งเฮียหรือ นั่นเป็นซือแปะผู้ล่วงลับตั้งเฮียเสียชีวิตแล้วจริงๆหรือถูกแล้วจอมเท่าพันมือระบายลมหายใจยาวๆกล่าวว่าในชีวิตห้าจอมมารเพียงเกรงกลัวเทพเจ้ากระบี่ตั้งเฮียพอเสียชีวิตพวกมันจึงกำเริบเสริมสาร หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวต่อน้องเราเมื่อเป็นศิษย์ของตั้งเฮียสมควรเสริมสารปณิธานซือแปะท่านแล้วปึงซองยี่ถ่อมตนว่าผู้เยาว์ด้อยปัญญาเกรงว่ายากรับหน้าที่สำคัญ จอมเท่าพันมือกรอกตาแล้วกล่าวตอนนี้พวกเรามีทั้งสิ้น10 คนยังคงนั่งร่วมโต๊ะกันพางร้องสั่งผู้รับใช้มาจัดโต๊ะใหม่ ผู้รับใช้บนเหลาสุราแม้แตกตื่นจนหน้าถอดสี แต่ยังหลบซ่อนอยู่มุมเหลาไม่กล้าจากไปยามนั้นปรากฏโขนสองโขนสาวเท้าหมาจัดโต๊ะตัวหนึ่ง คนทั้ง10นั่งล้อมโต๊ะกลมจอมเท่าพันมือจึงกล่าว นับจากฟ้าทั้งศิลทั้งสามตกลงใจไม่ช่วยเหลือสุรางอสูรอีก จอมพัดเหล็กสองสามีภรรยาถูกขับไล่ล่าถอยไปมิทราบน้องแซ่ปังและพวกทั้งสามมีความคิดอย่างไรหรือแสดงแน่ชัดมันคิดเกลี้ยกล่อมพวกมันด้วย ปิกชิวเนยกล่าวว่าเป่าตกลงใจไม่ไปพบสุรางอสูรแล้ว จอมเท่าพันมือผู้ศีรษะกล่าวว่าโกเนียชาญฉลาดยิ่งกว่าตามายังปังลุยแล้วหลวงจีนไว้ผมใต้เส้งถามว่าท่านทั้งสองเล่าหลวงจีนไว้ผมใต้เส้งขณะจะกล่าวกไหลปังลุยชิงกล่าว เรายังคิดไปพบสุรางอสูรจอมเท่าพันมือหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่า ท่านยังคิดไปหรือไม่ผิดปึงซองนี้ถามสอขึ้นปังใต้เฮียมีเหตุผลกระมังปังลุยโพธิษะกล่าวว่าน้องแซ่ปึงมีเรื่องหนึ่งเกรงว่าพวกท่านไม่ทันฉุกคิดถึงเรื่องอันใดหรือสุรางอสูรเมื่อมีเจตนายึดครองบูลิมคงเพาะขุมกำลังไม่น้อยแล้วกระมังมิผิดพวกท่านทราบหรือไม่ว่านางมีขุมกำลังกล้าแข็งเท่าใดนอกจากพวกเราแล้วสุรางอสูรยังชักชวนผู้ใดมาช่วยเหลืออีกปึงซองยี่สายหน้ากล่าวว่าเรื่องนี้ข้าพเจ้าไม่ทราบนั่นก็ใช่แล้วคำพังเพยมีว่าไว้รู้เขารู้เราสู้ร้อยครั้ง ได้ใช้ร้อยคราพวกเราไม่ทราบขุมกำลังของสุรางอสูรใหญ่ไม่ใช่ประมาทศัตรูไป ปึงซองยี่เข้าใจด้วยปัญญาไหวกล่าวว่าข้าพเจ้าเข้าใจแล้ว ปางใต้เฮียบกับใต้เส้งใต้ซือคิดปะปนเป็นบริวารสุรางอสูรสืบอย่างความตื้นลึกหนาบางของฝ่ายตรงข้ามปังลุยผลศีรษะกล่าวว่า เราหูมีเจตนาเช่นนั้นจริง จอมเท่าพันมือกล่าวว่าวิธีของน้องแซ่ปังนับเป็นแผนอันยอดเยี่ยมกลางทินเหี่ยวพันกล่าวว่าอิ่วเฮียพวกเราก็คิดเลียนเยี่ยงปังเฮียจอมเท่าพันมืออิ่วกงเฮียงยกจอกเบื้องหน้าขึ้นกล่าวว่า ท่านทั้งห้าอาถานทยานฟ้าเราขอคารวะพวกท่านก่อนจอกหนึ่ง ปังลุยหลงจีนไว้ผมใต้เส้งสามพิฆาตฟ้าทักษิณพากันยกจอกขึ้นดื่มรวดเดียวหมดสิ้นอันเซียวเพียขบคิดเล็กน้อยพันกล่าวปึงเฮียข้าเจ้านึกถึงเรื่องหนึ่งปึงซองยี่ถามว่าเรื่องอันใดหรือ นางปีศาจขาวสองสามีภรรยาไม่มาตามนัด ปิกเจเจก็อยู่ร่วมกับพวกเราเกรงว่าสุรางอสูรจะระแวงสงสัย ปึงซองยี่ฉุกใจคิดกล่าวว่ามิผิดนี่กลับเป็นพิรุธประการหนึ่งกว่าตามมาอย่างปังลุยปังลุยกล่าวอย่างครุ่นคิดเรื่องนี้กระตุ้นความสงสัยแก่ผู้คนจริงแต่หากระมัดระวังให้มากไว้ก็ไม่เผยพิรุธแล้วอันซิเวถามว่าท่านตราเตรียมตอบว่าอย่างไรหรือ บอกว่าพวกนางไม่มีเรื่องไม่อาจรุดมา ยิ่งนี้ไหนเลยหลอกลวงสุรางอสูรได้ เพียงบอกว่ามีเรื่องนางย่อมไม่เชื่อดังนั้นเราคิดบอกว่าพวกนางคิดจัดการกับจอมเท่าพันมือก่อนจอมเท่าพันมือหัวเราะฮากล่าวว่าวิเศษแท้สุรางอสูรพอฟังว่ามีคนคิดจัดการเล่าหูคงลิงโลดยินดียิ่งอันเสื้อเพียโพธิษะกล่าวว่าอย่างนั้นดำเนินการตามนี้เถอะทั้งหมดหารือแผนเป็นมั่นเหมาะเห็นเวลาสายมากแล้วจึงแยกย้ายจากกัน หลวงจีนไว้ผมใต้เส้งปังลุยและสามพิฆาตฟ้าทักษิณจัดโต๊ะที่ริมบันไดตัวหนึ่งรอคอยบริวารของสุรางอสูรมาติดต่อ จอมเท่าพันมือค่อยสั่งผู้รับใช้นำผู้มาดื่มกินที่ชั้นล่างขึ้นมา เพียงชั่วขณะบนเหลาที่เงียบสงัดเปลี่ยนเป็นครึกครื้นจอแจแต่ใต้กลางสบปากขำตลอดเวลายามนี้จึงกล่าวกระจอมเท่าพันมือว่า อิ่วเหลาผู้เฒ่าแซ่อิ่วผู้ยาวขอคารวะท่านจอกหนึ่ง จอมเท่าพันมือกล่าวว่าไม่ต้องบริวารของสุรางอสูรคล้ายมาแล้ว ใต้กลางและพวกกวาตามองเห็นบนบันไดเหลาปรากฏสองบุรุษหนึ่งสตรีขึ้น คนทั้งสามสำรวจมองตลบหนึ่งจากนั้นสาวเท้าไปยังโต๊ะของสามพิฆาตฟ้าทั้งสี่และพวกทั้งห้า จอมเท่าพันมือกล่าวเบาๆการกระทำของสุรางอสูรนับว่าอุกอาจจริงๆขณะว่ากล่าวเห็นสองบุรุษหนึ่งสตรีนั้นนำสามพิฆาตฟ้าทั้งสี่และพวกลงจากเหลา ปังลุยก่อนจากไปถอดมือบนด้านหลังซัดประกายสีขาวจุดหนึ่งมายังโต๊ะของปึงซองอี้ ปิกชิวเนยยกมือรับไว้เห็นเป็นม้วนกระดาษเล็กๆก้อนหนึ่ง พอคลี่ม้วนกระดาษออกพบว่าเขียนข้อความสั้นๆว่า ติดต่ออย่างไรให้ถามปิกโกเนีย ดังนั้นเงยหน้าขึ้นกล่าวอันเซียเพียว่า เสียวเจี๊ยปังตัวเจกเกรงว่าพวกเราสืบสอบพวกมันไม่พบ จึงบอกวิธีติดต่อคาดว่ามันจะทิ้งรหัสตามรายทาง ให้พวกเราสืบเสาะถึงที่อยู่ของสุรางอสูร จอมเท่าพันมือโผล่ศีรษะกล่าวว่า บังลุยละเอียดรอบคอบจริงๆ แต่ใต้กลางถามว่า อิวเหลาท่านผู้เฒ่ามาถึงเมืองลกเอี้ยงไม่ทราบพำนักอยู่ที่ใดหรือ เล่าหูยังไม่มีเวลาหาที่พำนักพวกท่านเล่า นอกเมืองตะวันตกเป็นที่ตั้งตึกตระกูลปึงท่านผู้เฒ่าหากไม่รังเกียจขอเชิญไปค้างแรมคืนหนึ่ง จอมเฒ่าพันมือกล่าวถามว่า พวกท่านไม่ใช่อยู่ที่เสียลำยี่หรือไฉนลงจากเขา เนื่องเพราะหลานเซ่เปิงคุณคิดถึงแป๊บอและเจียซาเจกมัน จึงลงจากเขามาสืบเสาะ หาพบหรือไม่ ไม่พบเบาะแสใดๆจอมเฒ่าพันมือขบคิดแล้วกล่าว เจียสาเฮียบสาบสูญไร้ข่าวข่าวเกรงว่ามีส่วนสัมพันธ์กับห้าจอมมัน แต่ใต้กลางงงานว่าปึงซองอี้ก็ถามพระองค์ว่า อิ่วเหลาไฉนมีส่วนสัมพันธ์กับห้าจอมมารเล่า น้องเราเหตุการณ์ต่างๆนี้ยุจากตอนนี้เกรงว่ามีส่วนสัมพันธ์กับห้าจอมมารแต่ใต้กลางถามว่า ในความเห็นท่านผู้เฒ่าสมควรทำอย่างไรหรือ ในความเห็นเล่าหูไม่ต้องสอหาปึงหูหยินและเจียซาเฮียบแล้ว เพราะเหตุใดหรือขอเพียงกำจัดห้าจอมมารเล่าหูเชื่อว่าจะพบหานเจียซาเฮียบ ปึงซองยี่ฉุกใจคิดกล่าวว่า ท่านผู้เฒ่าหมายความว่าเจียซาเจกเขาเจ้าอาจถูกห้าจอมมารกล้ากุมไว้หรือ เป็นเช่นนั้นจริง ปึงซองยี่ระบายลมหายใจกล่าวว่า หวังว่าเจียซาเจกเพียงถูกกล้ากุมไว้ จากนั้นชำระค่าอาหารสุรา ลงจากเหลาไทแป๊กือไปค้างแรมที่ตึกตระกูลปึง